สวัสดีและทักทายเพื่อนๆนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า มกราคมมีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆ หก คู่ด้วยกันนะครับ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยเกมเอเชียนคัพถือว่าเป็นคู่เด่นประจำวัน สี่ทุ่มนะครับ วันนี้ซาอุดิอาระเบียจะพบกับทีมชาติไทยนะครับ เป็นทีมซาอุมาต่อทีมชาติไทยด้วยเลทหนึ่งลูกนะครับ over under ที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง ก็ในกลุ่มนี้การันตีแล้วนะครับ ซาอุดิอาระเบียอยู่อันดับหนึ่งจะเข้าแต้มอาจจะเข้ารอบไปพร้อมกับไทย ที่อยู่อันดับสองนะครับซาอุที่หนึ่งมีหกแต้มส่วนไทย ที่สองมีสี่แต้มนะครับ ไทยกับซาอุเนี่ยเจอกันมาตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด ไทยไม่เคยชนะซาอุเลยนะครับสำหรับการเจอกันหกครั้ง เจอล่าสุดปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด เป็นซาอุดิอาระเบียเก็บชัยชนะเหนือไทยมาทั้งเกมแรกเล่นที่บ้านซาอุชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็อีกรอบหนึ่งซาอุดิอาระเบียมาเยือน ชนะไทย สามศูนย์ เลยนะครับ สถิติซาอุดิอาระเบียณเวลานี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับพวกเขาเพิ่งเอาชนะโอมานมา สองหนึ่ง และเกมล่าสุดชนะคีร์กิสถาน มาด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเก็บเอเชียนคัพได้เพียงหนึ่งนัด ก็คือนัดที่ชนะคีร์กิสเนื่องจากเกมเจอโอมานต่อลูกควบลูกครึ่งชนะเพียงลูกเดียวเอเชียนคัพยังไม่เข้าเป้าและมีสถิติ ที่น่าสนใจคือซาอุดิอาระเบียเป็นทีมที่ยิงบอลต่ำนะครับ ส่วนทีมเยือนไทยถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันเกมแรกเราชนะคีร์กิสสถานไป สองศูนย์ แล้วเกมล่าสุดเราเสมอโอมาน มาศูนย์ประตูต่อศูนย์เก็บ เกมเอเชียแฮนดิแคปทั้งสองเกมได้ด้วยนะครับก็ถือว่าฟอร์มทีมชาติไทย ยังไม่เสียประตูเลยนะครับ เลทลองหนึ่งลูกวันนี้น่าสนใจสุดๆด้วยสถิติที่พบกันเนี่ยเราดูว่า ซาอุดิอาระเบียจะยิงเยอะแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ไทยเล่นเกมรับเป็นหลักแน่นอนลูกทีมอิชิอิยังไงน่าจะเก็บเอเชียกับได้ไม่ยากนักเลทลองหนึ่งลูกเชียร์ทีมชาติไทยเชียร์ได้ครับ คู่ที่สองถัดมาเป็นจอร์แดนวันนี้เจอกับบาห์เรนนะครับ วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าจอร์แดนเนี่ยมาต่อบาห์เรนด้วยเลทต่อราคาเสมอควบครึ่ง over under ที่สองลูกนะครับ ในกลุ่มนี้มีจอร์แดน เกาหลีใต้บาห์เรนแล้วก็มาเลเซียนะครับขับเคี่ยวกันสนุกเลย คู่นี้เจอกันบ่อยเป็นจอร์แดนนะครับทีมเจ้าทีมฝั่งซ้ายทีมเหย้าวันนี้เนี่ย ที่สามารถชนะบาห์เรนมาได้ทั้งสองเกม ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่อุ่นเครื่องกันนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นเกมเมเจอร์จริงๆก็มีสลับกันชนะสลับกันแพ้ด้วย จอร์แดน ปีนี้นะครับล่าสุดเลย เพิ่งเสมอเกาหลีใต้มาด้วยสกอร์สองประตูต่อสองโชว์ฟอร์มสุดยอดเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปอัดมาเลเซียมา สี่ศูนย์ เก็บเอเชียนคัพมาได้สองนัดติด ส่วนทีมเยือนบาเรนชนะมาเลเซีย หนึ่งศูนย์ แล้วเกมแรกบุกไปแพ้เกาหลีใต้ มา สามหนึ่ง วันนี้แรงผลักดันคือต้องเก็บ สามแต้มกันทั้งคู่แต่ผมยังมองว่าวันนี้จอร์แดนน่าจะมีดีกรีที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเลทจอร์แดนต่อเสมอครบครึ่ง เชียร์จอร์แดนเชียร์ได้ครับ อีกคู่ถัดมาเกาหลีใต้นะครับวันนี้จะเจอกับมาเลเซีย เป็นเลทเอเชียที่กับเกาหลีใต้มีหลายเลทเลยนะครับแต่ว่าราคากลางให้อยู่ที่สองลูกครึ่ง แล้วก็ over under ประมาณสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับ เกาหลีใต้อยู่อันดับที่สองมีสี่แต้ม มาเลเซียอยู่อันดับสี่ไม่มีแต้มเลยนะครับแพ้สองเกมติด ทำประตูไม่ได้เสียรวมกันห้าประตูแล้วคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับเกาหลีใต้สถิติ ทีมชาติทุกรายการตั้งแต่ยี่สิบมิถุนายนปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่แพ้เลยนะครับสถิติ ชนะเจ็ดเสมอสามเก็บเอเชียลีก ได้สี่นัดเสมอหนึ่งเกมล่าสุดสะดุดนะครับไปเสมอจอร์แดนมา สองสอง เกมก่อนหน้านี้เจอทีมในระนาบเดียวกันกับมาเลเซียคือบาเรนชนะมา สามหนึ่ง แต่ว่าเลทต่อสองลูกยังเก็บเอเชียลีกในทัวร์นาเมนต์นี้ไม่ได้นะครับ ส่วนทีมเยือนมาเลเซียเกมแรกเปิดหัวด้วยการแพ้จอร์แดน สี่ศูนย์ และล่าสุดไปแพ้บาเรน หนึ่งศูนย์ ยังมองว่าวันนี้ยังทำสกอร์ไม่ได้เลยทำให้เลทต่อสองลูกครึ่งเข้าทางเกาหลีใต้นะครับวันนี้ขออนุญาตเชียร์บอลต่อเกาหลีใต้เชียร์ได้ครับ คู่ถัดมานะครับกีกิสถานเจอโอมานเป็นเลททีมเยือนโอมานต่อคีกีสหนึ่งลูก over under ที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง ในกลุ่มนะครับคีกิสถานยังไม่มีแต้มส่วนโอมานมีหนึ่งแต้มนะครับก็ถือว่าโอมานเองเนี่ยเคยเจอกับคีกิสถาน มาแล้วเมื่อฤดูกาลอ่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ สองครั้งเลยเป็นโอมานชนะคีกิสถานในเกมแรกและเกมล่าสุดเมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมา คีกิสถานชนะโอมาน หนึ่งศูนย์ นะครับเก็บเอเชียแฮนดิแคปไปฝั่งละหนึ่งครั้งและมีสถิติที่น่าสนใจคือกีคีกิสถานและทีมโอมานเป็นบอลต่ำนะครับถึงแม้ว่าทั้งสองทีมเนี่ยจะยิงประตูกันได้น้อยคีกิสถานแพ้ไทยมา สองศูนย์ และแพ้ซาอุดิอาระเบีย สองศูนย์ ส่วนโอมานแพ้ซาอุดิอาระเบีย สองหนึ่ง และเสมอไทย ศูนย์ศูนย์ นะครับ เก็บเอเชียนะครับได้น้อยทั้งคู่วันนี้ผมเชื่อว่าโอมานน่าจะชนะคีกิสถานได้ แต่เลท over under ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งมีโอกาสออกบอลต่ำคู่นี้เชียร์บอลต่ำเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมา เอฟ เอ คัพบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี เปิดวิทาลิตี้สเตเดียมเจอกับสวอนซีในเกม เอฟ เอ คัพนะครับบอร์นมัธต่อสวอนซีลูกครึ่งเลยนะครับ over under ที่สามลูก เกมพรีเมียร์ลีกอันดับที่สิบสองอย่างบอร์นมัธเจ้าบ้านวันนี้ฟอร์มดีเยี่ยม หกนัดชนะสี่แพ้สองนะครับนี่คือสถิติล่าสุด ส่วนสวอนซีอยู่อันดับสิบหกในเกมแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ฟอร์มหกนัดชนะสองเสมอสองแพ้สองแล้วสถิติคู่นี้บอร์นมัธข่มสวอนซีเลยนะครับสิบนัดชนะเจ็ดเสมอสามไม่แพ้เลยเช่นกับเก็บอยู่แปดครั้งถึงแม้ว่าล่าสุดบอร์นมัธจะแพ้ลิเวอร์พูลมา สี่ศูนย์ นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เล่นเกม เอฟ เอ คัพก็ไปยิงประตูกับควีนพาร์คเรนเจอร์ได้ และเล่นในบ้านชนะฟูลแลม สามศูนย์ ถือว่าฟอร์มเยี่ยม ส่วนทีมเยือนสวอนซีล่าสุดเพิ่งแพ้เซาแธมป์ตันมา สามหนึ่ง และไปเสมอเบอร์มิงแฮม สองสอง นะครับ ก็ถือว่าวันนี้รอดยาก ดูแล้วบอร์นมัธเหนือกว่าเชียร์บอร์นมัธต่อลูกครึ่งครับ อีกคู่หนึ่งโกปาเดเลตีสามแอตเลติโกมาดริดเจอเซบีย่า เป็นเจ้าบ้านแอตมาดริดต่อเซบีย่าหนึ่งลูก over under ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับ ก็ในลีกเนี่ยแอตอยู่อันดับที่สี่สถิติในบ้านยอดเยี่ยมชนะเก้าเสมอหนึ่งไม่แพ้ส่วนเซบีย่า drop ไปอยู่อันดับสิบเจ็ดนะครับหกนัดหลังสุด ชนะเกมเดียวแพ้ห้าแล้วคู่นี้เนี่ย ถือว่าเจ้าบ้านชนะหกเสมอสี่ไม่แพ้เกมล่าสุด บุกไปชนะเซบีย่ามา สามศูนย์ นะครับ แล้วก็เก็บเอเชียนกับเหนือเซบีย่าได้ตลอด ฤดูกาลนี้สิบนัดหลังสุดก็ถือว่าแพ้น้อยชนะห้าเสมอสามแพ้สองล่าสุดเฉือนกาเนด้ามา หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอเรอัลมาดริด มา สองสอง เอเชียนกับไม่หลุดมาสี่เกมติด ส่วนทีมเยือนเซบีย่าเพิ่งไปโดนคิโรนาอัดมา ห้าหนึ่ง ถือว่าฟอร์มไม่ดีนะครับยังไงวันนี้เนี่ยขออนุญาตเชียร์ แอตเลติโกมาดริดเลทต่อหนึ่งลูกเชียร์ได้ครับ เกมแรกนะครับชอบไทยนะ อ่าลองไทยหนึ่งลูกคู่ที่สองชอบจอร์แดน ขออนุญาตอยู่จอร์แดนนะครับเลทเสมอคู่ที่สามชอบเกาหลีใต้เลทต่อสองลูกครึ่งคู่ที่สี่ดูแล้วออกบอลต่ำต่ำสองลูกควบคู่ที่ห้าเชียร์บอลหมัดต่อลูกครึ่งและคู่สุดท้ายเชียร์แอตมาดริด ต่อครึ่งควบลูกครับทั้งหมดเป็นทีเด็ดประจำวันพฤหัสที่ยี่สิบห้านี้นะครับ วันศุกร์มีทีเด็ดมาแนะนำเหมือนเดิมวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ